อารมณ์ที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุด ดังนั้นการที่โยมดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความคิดจะดับไปถูกต้องไหม เมื่อกี้เรานั่งสมาธิกันแล้วตรวจสอบได้ด้วยตนเองแล้วว่า ถ้าเรารู้ลมหายใจเราจะไม่มีความคิดใช่ไหม นั่นแหละ ดังนั้นเวลาอกุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บโยม รีบกลับมารู้ลมหายใจความคิดจะดับไปทันที พุทธเจ้าเรียกตรงนี้สัมมาสติ พระองค์จึงเปรียบสติเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาด อนุญาตคนดี ให้เข้าเมือง ไม่อนุญาตคนร้ายให้เข้าเมือง สติ เปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ฉลาด ดูเอ้ยอันนี้ความคิดอกุศลอย่าเอาเข้ามาในใจ เอ้ยอันนี้กุศล นะเอาเข้ามาได้ นะ ใครมีตรงเนี้ยคนนั้นน่ะมีสัมมาสติ ชื่อว่าฉลาด ฉลาดในวาระจิตของตน ว่าตอนนี้วาระจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นไปเพื่ออกุศล นะ มีทุกข์เป็นวิบาก นะ ทำไปแล้วเกิดทุกข์ จิตมันปรุงมาเฮ้ยปล้นแบงค์ดีกว่าทำไปแล้วมีทุกข์เป็นวิบากไหมมี นะ โยมฆ่าสัตว์มากๆเนี่ย เสพธรรมะนี้มากฆ่ามากเจริญให้มากทำให้มาก โยมว่าโยมเดือดร้อนใจไหม เดือดร้อนใจหรือใครคิดว่าไม่เดือดร้อนใจลองเลยนะ เช้าตื่นมาก็ ฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่ายุงมีการฆ่าเป็นอาจินมีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิต นะเจอสุนัขก็ ฆ่าเจออะไรฆ่าฆ่าดูสิโยมจะเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจ นะ พุทธเจ้าบอกว่า ผลของการกระทำแบบนี้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนใจเกิดขึ้น นะ วิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจ ดังนั้นการฆ่าไม่ดี จิตพอปรุงมาปุ๊บอยากจะไปฆ่าพุทธเจ้าบอกให้ทิ้งซะ และพุทธเจ้าสอนขนาดว่า แม้มีโจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอ ขาดสองท่อน ก็อย่ามีจิตคิดประทุษร้าย อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ